อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ นาว ยี่สิบหก ยังคงติดตามกับประเด็นการหลอกขายฝากที่ดินนะคะ ทีมล่าความจริงของเราไปสืบหาต้นตอไปสอบถามความเดือดร้อนของชาวบ้าน บางคนถูกหลอกขายถึงขั้นไร้ที่ทำกินไร้ที่อยู่อาศัยนะคะ ตอนนี้ค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงกระทรวงยุติธรรมนะคะกำลังจะลงมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ อาจจะถึงขั้นเตรียมยกเลิกกฎหมายหลอกขายฝากกฎหมายขายฝากที่ดิน เพราะว่าก็คล้ายๆกับการจำนองอยู่แล้ว เรามีความคืบหน้าในเรื่องนี้ให้ติดตามกันต่อกับคุณชนทิชารอดกันภัยค่ะ
ทีมล่าความจริงเข้าไปสอบถามกรณีขายฝากที่ดินที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิหลังมีชาวบ้านกว่าสามสิบคนถูกนายหน้าหลอกให้ขายฝากที่ดินโดยทำสัญญาขายฝากยังมีการทำสัญญาเงินกู้อีกด้วย หัวหน้าฝ่ายทะเบียนสำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิบอกว่าการขายฝากที่ดินในพื้นที่ตำบลลาดใหญ่ถือว่ามีปัญหามากที่สุด โดยพบว่ามีนายหน้ามักหลอกลวงชาวบ้านให้ขายฝากที่ดิน ทางสำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิจึงพยายามให้ความรู้ความเข้าใจกับชาวบ้านก่อนทำสัญญาขายฝากทุกครั้ง ซึ่งเมื่อชาวบ้านกับนายทุนเข้ามาทำสัญญาขายฝากจะมีเจ้าหน้าที่จัดเอกสารให้ จากนั้นหัวหน้าฝ่ายทะเบียนจะชี้แจงข้อกฎหมายและรายละเอียดเกี่ยวกับการขายฝากว่าเมื่อเซ็นชื่อลงนามการขายฝากแล้วกรรมสิทธิ์จะตกเป็นของนายทุนที่รับฝากขายทันที
ปัญหาที่พี่เจอมามันเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับปัญหาการขายฝากที่ดินนะคะ
ก็คือพอขายฝากพอจะขาด พอจะขาดคือครบกำหนดสัญญาใช่ไหมคะ
ค่ะ
สัญญาไม่มีเงินไปไถ่ ไม่มีเงินไปไถ่ก็จะไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
อืมอืมอืม
จะเป็นอย่างนี้เยอะ
อืม
เนี่ยพี่ได้ยินมาอย่างเงี้ย แม้ตัวแม้แต่ตัวผู้รับซื้อฝากรายนั้นอ่ะเขายังบอกเลยว่า พอศูนย์ดำรงธรรมเรียกปุ๊บผมไปเลย เพราะว่าเขาบอกเหตุผลที่เขามาร้องศูนย์ดำรงธรรมคือจะได้มีหน่วยงานอื่นมาช่วยเหลือ
ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมระบุว่านายหน้ามักใช้ช่องว่างของการขายฝากที่ดินมาหลอกลวงชาวบ้านซึ่งคดีนี้ไม่เพียงนายหน้ามีพฤติกรรมหลอกขายฝากที่ดินแล้วยังทำสัญญาการเช่าที่ดินและสัญญาเงินกู้อีกด้วย
ตัวชาวบ้านกับนายทุนเนี่ย มีข้อตกลงอะไรกันนะครับ ในเบื้องต้นต้องดูว่า ตัวนายทุนเนี่ยได้ไปปกปิดข้อความจริง หรือหรือ บอกกล่าวเท็จอะไรบ้างในเรื่องของการไป ไป ไปทำ หลักฐานตรงนี้นะครับ สองเนี่ยก็ต้องดูว่าชาวบ้านเนี่ยรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมว่า ว่าจะต้องไปทำสัญญาขายฝากกับนายทุนนะครับแล้วก็ต้องมีภาระ ที่ต้องรับผิดชอบสูงตามยอดเงินที่ไปขายฝากนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย ถ้าดูจากจากหลักฐานเนี่ยก็คือว่าชาวบ้านเนี่ย หลังจากที่ ตกลงกับนายทุนแล้วก็คือในโทษตกลงกับกับกับนายหน้าแล้วเนี่ยนายหน้าก็จะไป พานายทุนนะครับมารับซื้อ โทษมามามารับ รับซื้อนะครับเป็นเป็นทำโดยทำสัญญาขายฝากกับชาวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับเป็นการทำสัญญาตรงระหว่างระหว่างนายทุนกับ กับชาวบ้านโดยที่ นายทุนเนี่ยเป็นตัวกลางโทษโดยที่นายหน้าเป็นตัวกลางโดยที่ในนายหน้าเป็นตัวกลาง คราวนี้อย่างที่บอกแต่แรกว่าต้องดูว่า นายหน้าเนี่ยปกปิดข้อความจริงอะไรนะครับ ปกปิดข้อความจริงหรือหรือหรือ เท็จอะไรบ้างนะฮะ
สอดคล้องกับข้อมูลจากเลขานุการรองอัยการสูงสุดที่บอกว่าการขายฝากที่ดินคล้ายการจำนองที่ดินเพียงแตกต่างกันตรงที่การขายฝากที่ดินเมื่อมีการทำสัญญาขายฝากกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรือบ้านจะตกเป็นของผู้ซื้อฝากหรือเจ้าหนี้ทันที หากไม่นำเงินมาไถ่ถอนหรือไถ่ถอนเกินเวลาที่กำหนดกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินจะกลายเป็นของผู้ซื้อฝากหรือเจ้าหนี้อย่างเด็ดขาดและอาจหมดสิทธิ์ไถ่ทรัพย์ได้ ส่วนการจำนองจะมีประโยชน์ต่อผู้เป็นเจ้าของที่ดินหรือมากกว่าการขายฝากเพราะเมื่อสัญญาจำนองครบกำหนดชำระหนี้ผู้รับจำนองหรือเจ้าหนี้จะบังคับหลักประกันไม่ได้ว่าจะเป็นที่ดินหรือบ้านตกเป็นของตัวเองในทันที แต่ต้องขอให้ศาลสั่งให้นำเอาทรัพย์ที่จำนองนั้นออกขายทอดตลาดเพื่อนำเงินมาชำระหนี้
ไอ้การทำสัญญาขายฝากอย่างนี้หนึ่งเป็นนิติกรรมอำพราง อำพรางการจำนองไว้และเป็นการเอาเปรียบ นะครับเนื่องจากว่ามีการส่งดอกตลอด ถ้าขายฝากมันไม่ต้องส่งดอกมันไปไถ่ถอนทีเดียวแต่ถ้ามีการเก็บเงินระหว่างทาง นะครับก็ถือว่าเป็นการชำระหนี้ชำระดอกเพราะฉะนั้นที่ดินจึงเป็นหลักประกัน แต่นายทุนเนี่ยก็เหลี่ยมจัด ไปทำเป็นสัญญาเช่าเพื่อทดแทนการเสียดอก แต่ถ้าเราพิสูจน์ทั้งระบบได้อย่างนี้เนี่ยศาล ยกยอมยอมที่จะตัดสินให้ว่าเป็นเรื่องของการจำนอง เพราะมีการชำระหนี้ตามสัญญากู้โดยเจ้าหนี้เนี่ย แปลงจากไอการชำระหนี้ตามดอกเนี่ยนะมาเป็นสัญญาเช่า ข้อสำคัญหนึ่งลูกหนี้ต้องมีสัญญากู้เก็บไว้ในมือ สองมีสัญญาเช่าเก็บไว้ด้วยสองประการนี้แล้วเราจะพิสูจน์ได้ว่ากรณีนี้ไม่ใช่ขายฝากแต่เป็นจำนอง
เลขานุการรองอัยการสูงสุดยังบอกอีกว่าการขายฝากที่ดินกลายเป็นช่องทางให้กลุ่มนายหน้าหรือนายทุนอาศัยความไม่รู้กฎหมายของชาวบ้านหาวิธีการบ่ายเบี่ยงไม่ให้ลูกหนี้มีโอกาสไถ่ทรัพย์คืนภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาเพื่อฉวยโอกาสให้ลูกหนี้ไม่มีโอกาสได้มาไถ่ถอนทรัพย์ที่ขายฝาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทรัพย์นั้นเป็นที่ดินหรือบ้านที่อยู่อาศัยในทำเลที่ดีและมีมูลค่ามากกว่ายอดหนี้ที่ให้กู้ ทางสำนักงานอัยการและหลายหน่วยงานจึงมีความพยายามที่จะยกเลิกกฎหมายการขายฝากที่ดินเพื่อตัดตอนขบวนการหลอกชาวบ้าน ชนทิชารอดกันภัย นาวยี่สิบหก รายงาน